เรามองมันสำคัญมองมันอินน้ำบอมนะ
ไปเด็กด้วยเด้อ
ขอวายน้องฟังมึงด้วยพี่ก้อย
ไหนร้องให้น้องมันร้องให้เด็กมันดูสิ ไหนร้องให้เด็กมันดูสิ
พระอภัยมานี น้องสิขอห่วมทางกับเจ้า พี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอเคียงเอาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่มีเมื่อขอ ชั่วชีวีฮักอายอีหลีคนไข้ของน้อง หิวขิว
ลองความจำใจ
เพราะว่า เสียงน้องอาจจะเข้ากับเสียงหนูก็ได้เสียงไปด้วยกันมันจะสอนกันง่ายแต่ว่าเสียงเสียงนิวอาจจะแบบใหญ่
พระอภัย มณีต้อง เลือก
อ่ะมา เพลง แล้วก็ฟาดกลับไปนะฉากนี้ต้องมีหยุมนะ ฉากนี้ต้องมีหยุมหัวนะ เออ
เสียงลบต้องใส่เสียง
เออฉากนี้ต้องหยุมหัวเท่านั้น
เออ
เออ
เอาไหมเอาไหมกำลังได้
อ่ะ
เออมันสิมวนกว่า ลบลบลบก็ได้
วางช่องไฟให้มันถูกต้องลูกวางร่มเจ้าของมันถูก
อ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องกดดันเลยสบายสบาย
พระอภัย
อ่า
เออ สั้นละ
พระอภัยหยุดแล้วหายใจจากคำว่ามานี่
เออแบบนี้มวนกว่า
น้องสิขอ
อ่า
ห่วมทางกับเจ้า พี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า สิขอเคียงเงาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิหาบ่ลาจากใจที่มี เมื่อขอมีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไข้ของน้อง
โอเคเมโลดี้ตรงแล้ว ขอให้ใส่ลูกเล่นให้มัน
พระอภัยมานี เงือกสิขอห่วมทางกับเจ้า พี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้า
นี่
สิขอเคียงเอาพระอภัยมณี
นี่
สิบ่ทิมบ่ปาสิฮักบ่ลาจากใจที่มี
นี่
เมื่อขอมีอายจนชั่วชีวีฮักอายอีหลีคนไทยของน้อง
นี
ใส่อารมณ์เข้าไปน้ำเดียวก็ได้
่ แก้ว
ใส่อารมณ์ถ้า
ใส่ inner
ถ้าถ้าอันไหนมันสูงโตก็ใส่เสียงลกเอาแมน
inner นาสิก
อ่ะ
พระอภัยมณี
เออถ้าหลบก็หลบให้มัน
แต่น้องก็ชินค่ะ
หลบให้มันชัดเจนลูกถ้าหลบแบบนั้นก็ได้แต่ว่าขอมีให้มันชัดเจนถ้าใช้เสียงหลบไง
พระอภัยมณี น้องสิขอห่วมทางกับเจ้า พี่เสื้อสมุทรขออย่าได้เศร้าสิขอแค่เงาพระอภัยมณี สิบ่ทิมบ่ปาสิหักบ่ลาจากใจที่มีเนื้อของอีอายจนชั่วชีวิตหากอายอีหลีคนไข้ของน้อง
เศร้า
ตัวตัว
เศร้ากับเศร้า
โน้ตตรงได้แล้วล่ะเหลือแค่อารมณ์เพลงแค่นั้น
ค่ะ เหลืออารมณ์เพลงนิดนึงค่ะพ่อ
เหลืออารมณ์เพลงสี
นิดเดียวไปหาเอื่อย
อ่อนๆ
แล้วก็ใช้ใช้กล้องสองทำหน้าแบบ
มันยังเป็นมันยังแข็งอยู่แต่ว่าตัวโน้ตได้อยู่
จับ เออสละ
อ่าโอเคครับ
พอพอเจอพระภัยนี้ทำตัวน่าสงสาร
เดี๋ยวมันจะดึก
กำลังอยากเนื้อคนพอดี
อ่า
อามาเตรียมตัว
แก้นแก้นไม่เอาแต่ละสละ
พระอภัยมณี
เตรียมตัวอยู่รับค่ะ
มาเงี้ยหน่อยไปกิน
ได้ล่ะ
ไอ้นะฮะ
ผมรอคุณนี่ทานข้าว
ไม่ไม่ไม่ ผู้ใดลองจ้า
ผู้ได้ร้องจ้า
ลองแล้วจ้า
ฟิล์มฟิล์มร้อง
เดี๋ยว ถ้ามีอะไรที่มันขัดข้องทั้งแดนเซอร์ทั้งหมอลำทั้งนักร้องผมก็จะหยุดนะครับผมก็จะสั่งให้หยุดนะครับ
ไปหาได้เดี๋ยวบอกมันมันง่ายๆเทคนิคนิดเดียว
เราแก้ไขก่อนเราค่อยเล่น
ใช่ฟ้าใสอยู่ไหนฟ้าใส ฟ้าใสขึ้นตอนไหนอะ
มันมันเทคนิคมันก็ยากหรอก แต่ก่อนก็เป็นแบบนี้ ถ้าร้องให้มันถูก
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมีขึ้นตอนไหนเนี่ย เออเออ
ถ้าร้องให้ถูกถ้าถ้าร้องให้ถูกมันก็สิเป็นเอง
อืม
ร้องร้องเป็นกับร้อง อืมเออ น้องสิขอความทางกับเจ้า
น้องสิขอ
ใช่ เพราะว่าเราเป็นนางเอกเรื่องนี้เราเป็นนางเอกเออ
เสื้อสมุทร อย่าได้เศร้า
เออ
สิขอแค่เงาพระอภัยมานี
เออ สิบ่ทิมบ่ปาเออ
สิฮักบ่ลา
อามาลงมาเลยไหว้ครูกินข้าวกับน้ำพริก
นะคะ
นะคะ อ่าส่วน
มันไม่ยากหรอกแต่ก่อนกับหนูอ่ะฮะ
ได้พูดได้เลยว่า
อ่าอ่า อ่า เขาเปลี่ยน เดี๋ยวเราคุยกัน
ครูเอครูปออยู่ไหนเชิญมา หน้ามิ่งหน่อยครูเอครูปอ
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ขนาดบ่ได้ซีมได้นี่ แต่ไม่ถ้าถามเรื่องที่ที่ใดล่ำที่กับล่ำบ่เปลี่ยนล่ำบ่เปลี่ยนเสียงลบถ้าหลบมาได้ได้อยู่ ก็ก็นี่ไงเมียนอกสมรสเขาบอกว่า
บอส
คือลองหอด มันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมันบ่ได้ยากแหมอีหลีทุกคนร้องได้
แม่น ยายเอ๊ย อั่น เมียน้อย มันคือบ่ฮอด
เพราะว่าบางคนเหมือนเหมือนน้องเมื่อกี้ใช่ไหมเขาอะใช้เต็มเสียงเลย
อืม
คนอื่นสิร้องว่าว่าว่าหนูร้องบ่ถืกก็ช่างแต่ว่าหนูร้องแบบนี้แล้วมันมันหลอดมันไปมัน
มันฮอด
เอ่อบอบอสก็ว่าม่วนพ่อก็ว่าม่วนอะนะน้องน้องสิร้องน้องสิขอแม่นบ่พระอภัยมณีจั่งซี้แหม
แต่มันม่วนเดะเอื้อย ถ้าเป็นเอื้อยร้อง มันเก่งคอ
มันเก่งมันมันจะจะออกเต็มเสียงแต่แต่ว่าถ้าถ้าเราใช้เสียงลบพระอภัยมณีน้องสิขอร่วมทางกับเจ้า มันก็ได้ มันก็ไป มันบ่มันบ่ได้ยาก
พี่น้องคะ แต่ว่าเวอร์ชันเต็มรอชมพี่ก้อยในฉบับเต็มเลย
มันสิม่วนบ่ล่ะ
มาสเตอร์ มาสเตอร์
มาสเตอร์เพลงมาสเตอร์
พี่น้อง
เออมาสเตอร์
วันที่สี่นี่แหละ
พี่ ๆ นางฟ้านะคะ รอเลยค่ะ
นวลแสบคอล่ะ มันบ่ได้พักผ่อนแหมแล้วก็วันนั้น
ซ้อมหนักจริง ๆ เนาะพี่ออน
วันนั้นเขาเจ้ามาสูบบุหรี่ไหม
ใช่ อืม
อ่าแสดงว่าผู้ชายที่ออกไปถือธง
แผ่ไหมเสียง
ซ้อมหนักเมื่อคืนในปรับสคริปต์สี่สี่ถึงห้าชั่วโมง
อ่ะ เพลงเปิดอ่ะ อยู่ตรงจุกเหมือนเดิมเลยนะ
ถือว่าได้ความรู้ไปนำเดะนี่ถึงเจ้าของสิแบบว่า
ผู้ชายที่ลุกขึ้นออกไปถือธงอ่ะ
ร้องบ่ได้นำหมู่ดอก แต่ว่า
ได
ก็รู้อ้ยู่
มันมัน
เป็นอะไร
มันบ่ยากหรอกบ่เกินความ
อยู่เหมือนเดิมเลยนะ
แต่ต้องให้
สามารถทุก
คะขอ
พี่หมิ
คน
ทุกจุกเพลงไหว้ครู
วสอน
ทุกคนเกิดมา
ไปเลย
เดี๋ยวไปทายกันเลยดอกอ้าย
เริ่มจากศูนย์หมด ใช่ไหม
ใช่
ทุกคนเกิดมาเริ่มจากศูนย์หมด แต่ใครจะไปถึงร้อยก่อน ใครสิไปอ้าวศูนย์ฮอดสิบผู้ใดสิไปฮอดสิบก่อนกันแม่นบ่ล่ะอยู่ อยู่หนูก็ขี้หนูเป็นคนขี้คร้านคือกัน
อืม
พอค่ะกทม
จริง ๆเพราะว่าแต่ว่าคือได้คำสอนนี้มาทุกคนเกิดมาเริ่มจากศูนย์ไม่มีใครเป็นอะไร
อ่า พี่แบงค์ โด อ่าได้ยินแล้ว
คือบ่มีใครผู้ใดเป็นมาแต่เกิด
น้องๆหมอลำนะครับศิลปินพ่อเห็นอยู่ในกลุ่มหรือเห็นบางคนโพสต์อยู่
แต่ถ้า ผู้ใดเก่งผู้ใดขยันก็ไปฮอดสิบก่อนไปฮอดเส้นชัยก่อนเนาะ
ไม่ต้องท้อนะลูก เพราะว่าสคริปต์เราเดี๋ยวกันหนึ่งเดือนปรับ
แต่เอาจริง
โอเค
ๆหนูหน้าเวทีหนูก็บ่ได้ร้องดีหรอกค่ะ
เออหนึ่งเดือนเดือนกว่าๆหรือสองเช้าที่ก็ปรับไม่ไปเรื่อยเพราะว่าเหมือนวงใหญ่
แต่ว่าบอกได้
พี่ก้อยบ่ทันโชว์พี่น้องพี่ก้อย
ละวงใหญ่ไม่ได้อยู่กับที่เลย เข้าเดี๋ยวกับปรับหรอกเพราะว่าเราเราทำกลุ่มปิดอยู่แล้วไง
โชว์อีกโชว์หนึ่ง